เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับวันนี้มาสู่กับ LINE Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้เรามาสู่กับอีเวนจี้เครื่องรางนะผมซึ่งจี้เครื่องรางประจำวันนี้มีทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับผมซึ่งแน่นอนวันนี้อาจจะรีบรีวิวหน่อยแต่ น่าจะ แบบชัดเจนมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าจี้มันดูเหมือนว่ามันก็มีความโหดอยู่เหมือนกันนะครับผมเริ่มแรกนะครับผมก็คือยาลึกลับนะครับผมขอจะไม่อ่านว่าไอ้พวกแบบสุขสันต์อะไรอย่างนี้นะผมจะอ่านอย่างนี้แล้วกันนะครับผมความสามารถพิเศษคือทอยเต๋าฝ่ายตรงข้ามชกแบบสุ่มเรากันมาเบิ้ล แล้วก็เมื่อตกลงมาฝ่ายตรงข้ามกักขังฟองสบู่อันนี้โกงอยู่ต่อไปชิ้นที่2นะผมราชาที่ถูกประเทศกักขังนะผมก็คือจะมีการยัดกักขังแล้วก็ติดตั้งด่านตรวจพร้อมกับกักขังคุก มันต้องเป็นเวอร์ชัน dark อะถึงจะโหดอะเจ้าเนี้ยแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันปกติอะ 35% กักขังคุกก็ถือว่าโอ้อัตราเสี่ยงสูงเยอะนะโอเคต่อไปโดโลซูเปอร์นะครับผมก็คือเรื่องของการชาร์จโล่นะครับผมสร้างแรงมาเพิ่มแล้วก็ 70% จากคำถามพื้นฐานแบบสุ่ม อันที่4ก็จะเป็นอวนแขนแบบเรือลาดตระเวนกัปตันอวกาศก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเรื่องเปิดโอลิมปิกแล้วก็เรื่องของการสร้างสำนักด้วยกันนะครับผมต่อไปจี้ที่5นะผมหมวกกักขังพุดดิ้งเยลลี่ก็คือเรื่องของการคุมเต่าป้องกันการดักจับแล้วก็เมื่อตกฝ่ายตรงข้ามก็กักขังแถวง่ายๆก็คือมันก็คือหมวกแมงกะพรุนนี่แหละมันคือหมวกแมงกะพรุนนะครับ ต่อไปชิ้นที่6ก็คือคาปิบาร่าลูกโป่งแสดงความยินดีก็จะเป็นจากพาพื้นฐานใช้เอฟเฟกต์เมล็ดพันธุ์ต้องสาปก็กักขังคุก และชิ้นโอ้โหทำไมแม่งเยอะชิบหายเลยวะชิ้นที่7นะครับผม ช่อดอกไม้แสดงความยินดีโล่ซูเปอร์ก็มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายป้องกันขังคุกแล้วก็ชาร์จโล่ซูเปอร์นะผมต่อไป ชิ้นที่น่าจะชิ้นสุดท้ายนะผมก็จะเป็นเรื่องของโอ้ เฮ้ยชิ้นนี้ไม่น่าเอาอยู่นะเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉัน 60% ย้ายพื้นที่หัวมุมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันเก็บค่าผ่านทางเพิ่ม 250% คือถามว่าทำไมชิ้นนี้ถึงรู้สึกว่ามันดี ต้องบอกว่าเอาไปเล่น มันเอาไปเล่น อีด่านนี้ได้ครับผมมันเอาไปเล่นด่าน ตีบอสได้แล้วประเด็นค่าผ่านทางแม่งถือว่าเพิ่มหนัก มากๆนะผมเอ้ยถือว่าแม่งคือแต่ละที่แม่งถือว่าถามว่าดีไหมคือมันดีนะเว้ยไม่ใช่ไม่ดีแม่งดีจัดอะแต่แค่ว่าเราไม่มีเพชรแล้วไงเพชรแม่งเหลืออยู่แค่ 5,000 อะแล้วถามหน่อยเถอะกูจะหาเพชรจากไหนทันวะ จะบ้าตายนะครับผมโอเคส่วนจี้เครื่องรางนะผมก็แน่นอนนะคุณต้องสะสมมีหมวกปาร์ตี้พลุแล้วก็ลูกโป่งนะครับผมอย่างละ2ใบเพื่อแลกเป็นเคสแสดงความยินดีโดยใช้การ์ดนะครับผมสามารถจากล็อกอินพิเศษเนาะแล้วก็สะสมเค้ก6ชิ้นเพื่อแลกเป็นบัตรตั๋ว8แลกเปลี่ยนจี้การ์ดแบบ one tier ก็คือ S tier เลยครับผมก็ตามนี้เลยว่าได้นะผม ก็โดยรวมๆแล้วผมว่ามันเป็นจี้เครื่องราง ที่ถือว่ากลับมาเยอะมากนะผมก็มีเกาะลอยฟ้าสุขสันต์มีปัญเชิญนันฟ้าลูกแก้วกักขังซากุระโดนเวทมนต์ แต่ละชิ้นคือมันโคตรจัดนะฉลามแมวนะสุขสันต์มีจรวดทิ้งระเบิดด้วยโอ้โห ทำไปได้แล้วคือ Dark Upgrade ถือเยอะ มากๆนะครับบอกเลยจุก แบบจุกๆอ่ะโอ้จุใจแน่ๆนะครับโอเคก็ลองดูกันเอาแล้วกันนะผมว่าคุณอยากได้จี้ชิ้นไหนได้แล้วกันนะครับผมโดยส่วนตัวและผมว่า โดยส่วนตัวนะคือน่าทำอยู่นะเว้นเนี่ยมันน่าทำแต่ มันถือว่าเปลืองเพชรไหมแม่งก็ถือว่า <laughs> น่าจะเปลืองหลายเม็ดอยู่ทีเดียวนะผมแต่ก็คงไม่เป็นไรด้วยเช่นกันนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับผมจบคลิปเป็นที่ก็โดยส่วนตัวแรกผมรู้สึกว่าวันนี้แม่งถือว่าน่าทำนะทำได้ทำเลยนะครับผมแนะนำอันนี้แนะนำจริงๆเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยบอกเลยว่า คุณมีโอกาสที่จะตีโต้กลับได้นะครับผมที่แนะนำทำเลยนะจ๊ะโอเคซึ่งไปก่อนละสวัสดีครับ บ๊ายบาย